เลยครับ พ่อเรามาแต่ชัยภูมิ บอกว่าเจ็บหัวไหล่ครับ เจ็บหัวไหล่ เจ็บหัวไหล่ด้านขวายกไม่ขึ้นเป็นว่าเป็นมาแต่โดนหรือเปล่าครับพ่อ
ได้ หาหกเดือนนี่แหละครับ
เอาเดือนเนาะที่แล้วไปเฮ็ดหยังมา
มันก็เฮาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาธรรมดานี่นะครับ แล้วทีนี้ผมไปตัดไม้
อ่า
ตัดไม้ผมเลยเอาอันไม้ลงรถโคงนะครับ
ครับ
เลอะเหลือเจ็บกลางนะ
อืมมีเสียงลั่นเสียงหลุดป๊อกแป๊กบ่
บ่ครับ
บ่มีนะอยู่ซื่อ
เจ็บเจ็บคือมันเจ็บขึ้นซื่อๆคือว่ามันเป็นเส้นเป็นเอ็นจังซี้
เจ็บขึ้นซื่อ ครับครับอ่าโอเคเบิ่งก่อน <coughs> พ่อยื่นมือไปด้านหน้าเด้อครับ
นะได้ส่ำนี้
ได้ทำนี่เห็นบ่
ครับ
หมุนแขนได้บ่หมุนมือออกข้างนอกได้บ่
ได้อยู่ครับแต่ว่าหันมุง
พอเวลาหมุนมือออกปั๊บ
ไอ้ไอ้หมองนี้มันเก่ง
เก่งนี่เลยบ่ครับ
ครับเก่งข้างเดียว
พอหมุนมือออกนะครับ rotate นะครับปึ๊บ หมุนหมุนแขนปั๊บเนี่ยเจ็บตรงนี้นะนะ
เจ็บเลยครับครับเจ็บเลย
อ่า inferior deltoid อ่าตรงนี้นะแล้วก็ deltoid อ่าความมือแล้วพ่อ
ความก็ได้ส่ำนี้นะครับ
ความเจ็บของได้พ่อ
เจ็บหมองเก่านะครับ
เจ็บมองเก้าครับอันนี้คือมา deltoid เลยครับ โอเค อ่ะ <coughs> ค่อยๆยกแขนเด้อข้างเดียวเด้อพ่อเด้อ
ครับ
เหยียดแขนตรง ผ่อนคลายมันยก
ได้ส่ำนี้
ยกยกตั้งใจยกก่อน
ครับได้ส่ำนี้นะครับเจ็บส่ำนี้ก็เจ็บห้องแห้งนั่นแหละ
อ๋อยกแขนได้ซ้ำนี่สิครับพ่อ ยกแขนได้ประมาณ
ข้างๆนี้แต่ว่ายกขึ้นได้สูงน่ะ
อ้าวเปรียบเทียบกันนะเอายกข้างนี้กันนะ
ยกขึ้นได้สิ
ว่านี่
นะ
อ่าข้างนี้ยกได้ปกติ
ครับ แต่ว่าข้างๆนี้มันได้ส่ำนี้นะ
อ่าโอเคเดี๋ยวหมอจะซอยยกได้
อันยกได้ครับ
ซอยนะ
ครับ
ซอยนิดหน่อยนะ
ครับ
ค่อยๆหายใจเข้าพ่อ โอเคหายใจเข้าอ่านี่นี่กำลังซอยอยู่หมอซอย
ครับได้ส่ำนี้นะครับนะ
อ่า อ่า หนึ่งสองหมอเป้าไปไหน <laughs> เอายก
เออ
ยกเลยว่าไปไหนนั่น เห็นไหม
เออบ่เจ็บแล้วครับ
นี่ เห็นว่า เป่ายกได้เลย
โอ้หมอมี
หมอมีวิชาดีกว่าครับผมวิชาแพทย์แผนไทยครับแต่ว่าอันเนี้ย
ครับ
บ่แมนเรื่องหัวไหล่ติดครับ อ่าที่หมอลองเบิ่งเดี๋ยวก็ให้กำลังใจเราไปจริงๆแล้วอ่ะอาการเนี่ย ค่อยๆลงมาพ่อค่อยๆลงมาค่อยๆลงมาค่อยๆลงมาเออ บางคนเข้าใจผิดเด้เอาหัวไหล่ติดว่าซั่นเด้จริงๆแล้วยกเองพ่อยกเองยกไหม ได้ทำเนียนบ่
ครับ
หมอจะให้พลังได้บ่นี่เด้อ เอายก
ได้ส่ำนี้นะครับ
ยกเลยพ่อยกเลยปึ๊บ
เออโอ้ย
เป็นไงยกได้แล้วทายต่อยพลังไปอ่า
อ๋อ
จริงๆแล้วบ่แม่นนะครับจริงๆแล้วคนไข้บ่ได้ บ่ได้เป็นหัวไหล่ติดนะครับ มาเบิ่งหมอนี่ นี่สาเหตุเพิ่นอยู่นี่ครับ ขออนุญาตได้พอเด้อ
ครับ
พอกลมลงนิดนึง ตรงนี้ครับทับเส้นประสาท นะ หกเจ็ดนี่ครับ หกเจ็ดกับเจ็ดหนึ่งนี่ครับ สังเกตป่ะครับ อ่าเห็นป่ะ
แม่นอยู่ครับมันแท้มันเข่งมาเบิดแล้วน่ะ
มันเก่งมันเก่งบวมเนี่ยตรงเนี้ยสุดแน่ๆครับต้องไปเอ็กซเรย์หรือ เอ็ม อาร์ ไอ เบิ่งเพื่อความชัดเจนแต่ว่าหมอประเมินเบื้องต้นว่าตรงนี้มีอาการแน่นอนเพราะว่าบ่ได้เกี่ยวกับ กล้ามเนื้อที่มันหลอนมันเกี่ยวกับเส้นประสาทที่มันบ่สามารถบังคับให้กล้ามเนื้อมันทำงานได้ปกติอันนี้สำคัญเลยครับ วิธีการวินิจฉัยโรคต้องต้องเบิ่งโครงสร้างกระดูกสำคัญบ่ว่าจะเป็น cervical thoracic แล้วก็ lumbar เราต้องเบิ่งว่าโครงสร้างในเส้นประสาทเอ็กซเรย์ในในระบบเนี่ย มันลงไปที่หัวไหล่ลงไป กล้ามเนื้อมัดใดเนี่ยสำคัญนะครับของพ่ออีพ่อเนี่ย มีปัญหาเรื่อง กระดูกแน่นอนกระดูกข้อนะครับนี่เวลารักษาต้องระมัดระวัง นะครับ อ่า
มันสิใช้เวลาโดนเนาะ
โอเคพ่อ หมอจะทำการรักษาเด้อต้องใช้เวลาอันเนี้ยต้องใช้เวลาในการรักษาเนี่ยอย่างน้อยๆก็มื้อนี้ก็ต้องนวดคลายกล้ามเนื้อก่อนแล้วก็เรามาปรับกระดูกตอนนี้แล้วก็ปรับหัวไหล่ นะครับตัวนี้สำคัญ
ครับ